สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ น้องแพรเองค่ะ หนูแพรต้องขอฝากชื่อช่องของน้องแพรด้วยนะคะ ชื่อน้องแพรชื่อว่า ชื่อช่องของหนูแพรชื่อว่า น้องแพรช่องกินจุ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้หนูแพรด้วยนะคะ 100,000 ซับสไครบ์ด้วยนะคะ แล้วก็กดปุ่มกระดิ่ง ติ๊ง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  ให้หนูแพรด้วยนะคะ วันนี้น้องแพรจะมากินข้าวกับไข่พะโล้โคโปะค่ะ โคโปะ โปะโปะ ตุ้มโต๊ะ มาค่ะทุกคน มากินข้าวตวยน้องแพรค่ะ ไข่พะโล้ค่ะ ยั่วๆ ค่ะทุกคน มากินข้าวค่ะ หนุบหนับในปาก ไข่แดง วันนี้แม่กับพ่อ กับแม่พ่อนะคะ แบ่งให้น้องแพรกินค่ะ ข้าวเช้า ไข่นี่ก็โอเคแล้ว รสชาติเหมือนเดิมค่ะ อันนี้คือไข่แดงนะคะทุกคน ไข่แดงเยิ้มๆ ค่ะทุกคน อร่อยค่ะ ยั่วๆ ค่ะ อร่อยละลายในปาก ยั่วๆ จ้า อร่อย ยั่วๆ ค่ะ อร่อยมาก อันนี้คือกระดูกค่ะ อร่อยมากค่ะ ถ้วยมันไหล ยั่วๆ จ้า ปลาดุกปิ๋ว ขออภัยด้วยนะคะ กินเลอะไปหน่อย จะเจาะไข่แดงค่ะ จึ๊บ โอ้โห ทั้งลูกเลยอะทุกคน จึ๊บ นี่ค่ะ ไข่แดง ยั่วๆ ค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคนผู้ชม อร่อยมากค่ะทุกคน ขออนุญาตขอใจ๊มือนะคะ เดี๋ยวไปล้างมือเนาะ อร่อย ไข่แดงค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคน ยั่วๆค่ะ ยั่วๆจ้า อร่อย
กินแล้วมันแปลก
ไข่พะโล้ ไข่พะโล้ อืมตรงนั้นเหรอ
มันมีใครไปส่ง
อืม ไอ้คิมไปเหรอ
ฮะ
ไอ้คิมไปส่งที่เหรอ
ไปอากาศ
นี่การไหนอ่ะ ไอ้คิมไปยากกันไหน
ไปอากาศที่ไหน
ปีกด ปีกดปีอันอะไรวะปีสั่งลาซาด้า หรืออะไรท่านอะ ผลไม้อะ กว่ามากินเนอะ เราเคยกินแล้ว ยั่วค่ะทุกคน ไอเฟสเหนือเออคือว่า ไอเฟสเหนือข้างหลัง เที่ยวมาเหรอ
อืม
เราขึ้นหมาเห่าอ่ะ
ที่แพรมาด่ามันเจ๊
ขึ้นนี่เหรอ
หาป้ออีกนะ
ตัวหนึ่งมีไส้แตก
ต้นไอ้เฟซเอากงยิง
ฮะ
ไอ้เฟซเอากงยิง
เอ๊ะ อร่อยค่ะทุกคนหมดแล้ว วันพูดว่าไม่ตอนบ่ายว่าจะอัดดูนะคะ ว่าเมนูอะไรบ้างนะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูแพรด้วยนะคะ 1 ล้าน subscribe ด้วยนะคะ ขอไปกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย